วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมมุกสมุย นายรามเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ผู้บริหาร ท้องถิ่น จังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าหน้าที่เทศบาล และสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้การต้อนรับนายพินิจตันติวินยูพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสอบสวนสาม สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะ ในการลงตรวจพื้นที่และประชุมติดตามการจัดการขยะมูลฝอยของเทศบาลนครเกาะสมุย เพื่อนำเสนอข้อมูลต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ซึ่งผลการบริหารจัดการขยะมูลฝอยเทศบาลนครเกาะสมุย เป็นที่น่าพอใจสำหรับการลงพื้นที่ตรวจติดตามในครั้งนี้ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมมุกสมุย นายพนมวิไลรัตน์ ปลัดเทศบาล ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ประชุมเตรียมความพร้อม ป้องกันและแก้ไขปัญหากรณีอาจเกิดฝนตกหนัก และน้ำท่วมขังซึ่งได้จัดทำแผนป้องกันและแก้ไขปัญหารองรับ โดยมีเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์พร้อมใช้งานตลอดเวลาทั้ง สี่ เขต และจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ ณ สำนักงานเทศบาลนครเกาะสมุย เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนกรณีเร่งด่วน และเพื่อให้ทราบปริมาณน้ำฝน ขอให้ทุกท่านติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมมุกสมุย นายรามเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเกาะสมุย ให้การต้อนรับนายพินิจตันติวินยูพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสอบสวนสาม สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน และคณะ ในการประชุมติดตามกรณีการก่อสร้างสายเคเบิลใต้น้ำ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลโวลต์ เส้นที่ ห้า เพื่อทดแทนและเพิ่มความสามารถในการจ่ายกระแสไฟฟ้า สู่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ล่าช้าไม่เป็นไปตามแผนงาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการนำเสนอแผนรองรับการจ่ายไฟในสภาวะปกติ และในสภาวะฉุกเฉิน พร้อมลงสำรวจพื้นที่รองรับแผนงาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลนครเกาะสมุย นายนรบทวยเจริญประธานสภาเทศบาลนครเกาะสมุย นัดประชุมสภาสมัยวิสามัญสมัยที่ ห้า ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีญัตตินายกเทศมนตรีเรื่องขอรับความเห็นชอบ ขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในเขตป่า ตามมาตรา สี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติป่าไม้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ขออนุมัติจ่ายเงินสะสมอีก หก โครงการ ซึ่งสภามีมติเห็นชอบทุกญัตติ และรายงานการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาลนครเกาะสมุยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องมุกสมุย นายสุนทรภู่ไพบูลย์รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครเกาะสมุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งที่ประชุมมีการพิจารณาอนุมัติแผนงานโครงการในประเภทที่หนึ่ง เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดการบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการหรือสถานบริการหรือหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ที่หน่วยงานต่างๆนำเสนอเข้ามาเพื่อขอรับงบประมาณจำนวน สี่สิบสอง โครงการ ผลปรากฏว่าผ่านการพิจารณาอนุมัติทุกโครงการ วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมเพชรสมุย นายรามเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมอบรม และศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสร้างเสริมสุขภาพสาธารณสุขมูลฐานชุมชน ตามโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำสุขภาพอำเภอเกาะสมุย พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและจะมีการศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี และจังหวัดเพชรบุรี จำนวน สองร้อยยี่สิบ คน เพื่อส่งเสริมความรู้ทางวิชาการ สามารถนำความรู้ไปสู่การปฏิบัติในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ ได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ให้แก่แกนนำสุขภาพอำเภอเกาะสมุย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกา ณ ถนนเลียบหาดเฉวง นายรามเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นำคณะเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเกาะสมุย ร่วมกับอำเภอเกาะสมุย หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เข้าร่วมกิจกรรมทำความสะอาด Big Cleaning Day รณรงค์สร้างการรับรู้ความเข้าใจในมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อำเภอเกาะสมุย